ของบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับ จะเป็น
โครงการขับขี่ปลอดภัยที่ทางศาลเยาวชนและครอบครัวกลางทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดในวันนี้นะครับเป็นโครงการที่เราให้เด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดได้มีโอกาสฝึกขับรถจักรยานยนต์ปฏิบัติตามกฎจราจรลดอุบัติเหตุเราฝึกเสร็จแล้วนะครับก็จะได้สอบใบขับขี่ได้ก็ได้ไปต่อยอดประกอบอาชีพนะครับเป็น messenger ส่งเอกสารเป็นไรเดอร์เราก็หวังว่าเด็กของเราจะไม่ปฏิบัติผิดกฎหมายไม่ขับขี่ย้อนศรไม่ฝ่าสัญญาณจราจรไฟแดงไม่นำรถจักรยานยนต์ไปแข่งนะครับเกิดอุบัติเหตุทำความเสียหายให้แก่ผู้ร่วมใช้ถนนหรือคนทั่วไปนะครับมีโอกาสแล้วที่ว่าศาลแต่ละศาลให้โอกาสกับเนื้อกับตัวเป็นคนดีประกอบสัมมาอาชีพขอใช้โอกาสนี้นะครับในการร่วมกิจกรรมต่างๆโอกาสนี้มีไม่ไม่บ่อยนะครับ
หนึ่งครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครั้งหนึ่งครับ
ในเรื่องของเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะ ทั่วประเทศที่จะสามารถเข้าสู่กระบวนการฝึกอบรมการขับขี่อย่างปลอดภัย ซึ่งในวันนี้เองก็ได้รับคำแนะนำในเรื่องของการซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าทางศาลเยาวชนและครอบครัวก็จะได้มีโอกาสมีโครงการให้เด็กได้สามารถเข้าฝึกซ่อมนะคะ เราสามารถเป็นประกอบอาชีพไปสู่ เอส เอ็ม แอล ได้ในอนาคตก็จะได้จัดให้มีโครงการดำเนินการฝึกอาชีพซ่อมรถจักรยานยนต์ด้วยค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่สามารถทำได้กับศาลเยาวชนและครอบครัวทั่วประเทศเด็กและเยาวชนที่สนใจนะครับไปติดต่อกับทางศาลเยาวชนและครอบครัวของแต่ละจังหวัดนะครับว่าสนใจจะเข้าโครงการนี้ทางศาลเยาวชนและครอบครัวแต่ละจังหวัดก็จะคัดเลือกเด็กเข้าไปฝึกอบรมกับศูนย์ฝึกฮอนด้าแต่ละจังหวัดครับ